สวัสดีครับทุกคนอยู่กับ bus go bogus นะครับผมวันนี้เนี่ยเราก็มากันในรูปแบบของ setting ใหม่กันอีกแล้วนะครับเพราะว่าหลังจากที่ถ่ายคลิปก่อนๆไปนะครับก็มีหลายๆคนทักว่ามันเหมือนกุฏิพระใช่ไหมครับคุณผู้ชม <laughs> ตอนนี้เรามีคุณผู้ชมอยู่หลังกล้องนะครับบางทีอาการอาจจะแบบหันไปถามความคิดเห็นจากผู้ชมทางบ้านนะฮะก็ขอให้รู้เนาะว่ามีคนนั่งอยู่ไม่ใช่กันนั่งคุยคนเดียวนะฮะนั่นแหละก็คือมีหลายๆคนนะครับทักว่ามันเหมือนจีวรพระไปอะไรไปก็เลยแบบว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นขอเปลี่ยนนิดนึงก็เป็นแบบนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าคือช่วงนี้มันก็ใกล้ที่จะปีใหม่แล้วเนาะเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยในเมื่อมันใกล้ปีใหม่อ่ะบางคนก็อาจจะมีการแบบ plan New Year Resolution ว่าแบบปีหน้าฉันจะต้องเป็นแบบอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโง้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สำหรับใครนะครับที่ plan เอาไว้แล้วว่าปีหน้าเนี่ยฉันจะต้องแบบดูดีขึ้นให้ได้ฉันจะต้องหล่อขึ้นให้ได้ฉันจะต้องแบบหน้าใสสิวหายนั่นนี่นู่นให้ได้นะครับบอกได้เลยว่าดูคลิปนี้เลยเพราะว่าในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะแนวทางนะครับในการที่จะเริ่มต้นใช้สกินแคร์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ยากเลยมีแค่สาม step เท่านั้นเองนะครับแต่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูใน บิวตง บิวตี้ อี พี นี้กันเลยครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ step แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมอ่ะคุณผู้ชมทางบ้านครับช่วยตอบนิดนึงครับว่า step แรกที่สำคัญที่สุดของสกินแคร์คืออะไรครับ
การล้างหน้าให้สะอาด
ถูกต้องนะครับโอ้โหอย่างกับเป็นคนเขียนสคริปต์นะครับ <laughs> ไม่ใช่นะก็คือว่าจริงๆแล้วส่วนที่สำคัญที่สุดของสกินแคร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นแบบกี่สิบกว่า step ก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากที่สุดเลยนะครับก็คือเรื่องของการล้างหน้าให้สะอาดนั่นเองคือเอาจริงๆถ้าเกิดว่าใครที่ตามกันมาตั้งแต่แรกๆเลยเนี่ยนะจะรู้ว่ากัสเนี่ยให้ความสำคัญกับสองอย่างเป็นที่สุดเลยก็คือหนึ่งเรื่องของการล้างหน้าและสองคือเรื่องอะไรครับคุณผู้ชม
บำรุงผิว
ผิดครับ
อ้าว
เรื่องของกันแดดนั่นเองนะครับผมเพราะว่าสองส่วนนี้มันสำคัญมากจริงๆซึ่งกันแดดเนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดกันใน step ต่อไปเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยขออนุญาตมาพูดถึงเรื่องของการล้างหน้าเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้าก่อนก็แล้วกันคือต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเมื่อสมัยก่อนที่การแบบยังถ่ายละครทำงานถ่ายละครแบบเป็นนักแสดงอยู่เนี่ยช่วงนั้นอ่ะคือการล้างหน้าไม่สะอาดเลยครับทุกคนเป็นคนที่แบบขี้เกียจล้างหน้ามากๆอ่ะเออจะแบบจะทำอะไรก็ได้คือไม่คือไม่เป็นคนที่แบบไม่ขี้เกียจทำอะไรเลยยกเว้นการแบบการล้างหน้ากับการนอน <laughs> เพราะเรารู้สึกว่าสองสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบทำให้เราเสียเวลาชีวิตมากๆอ่ะเออก็งงเหมือนกันว่าแบบคิดได้ไงวะแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีสิ่งที่มันอุดตันอยู่บนผิวของเราอ่ะเยอะมากๆแบบมากๆจริงๆอ่ะเออจนเราแบบสิวขึ้นตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ยโดยเฉพาะยิ่งตอนที่ถ่ายละครอย่างเงี้ยต้องแต่งหน้าเกือบทุกวันอย่างเงี้ยก็ยิ่งขึ้นหนัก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 จนแบบช่างแต่งหน้าท้ออ่ะเพราะว่าถ่ายละครเราเรื่องนึงก็คือหมดรองพื้นไปขวดนึง หมดรองพื้นขวดนึงหมดคอนซีลเลอร์ไปอีก สองสาม แท่งอะไรอย่างเงี้ยเออนึกออกปะนั่นแหละแต่ว่าพอเรามาทำเป็น beauty blogger ด้วยตัวเองแล้วเนี่ยเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าฉันจะเป็น beauty blogger จริงๆอะฉันก็ต้องหน้าใสปะวะถ้าเกิดว่าหน้าไม่ใสแล้วแบบเราจะไปแนะนำคนอื่นๆได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยทำการเหมือนกับทดลองกับตัวเองเราอยากรู้เนาะว่าอะไรที่มันสำคัญกับการทำให้สิวหรือว่าแบบหน้าเนี่ยมันใสขึ้นได้มากที่สุดซึ่งจากการทดลองมาทั้งหมดเลยนะครับก็เลยรู้ว่าการล้างหน้าเนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญมากๆที่สุดเลยเพราะว่าตัวกัสเองอะลองแบบว่าล้างหน้าให้มันสะอาดจริงๆอะพยายามล้างให้มันนานขึ้นพยายามเลือก foam ล้างหน้าที่มันดีขึ้นพยายามแบบให้หน้ามันสะอาดมากขึ้นอะทำยังไงก็ได้ให้มันสะอาดมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอกัสทำอย่างนั้นอะทุกคนมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงคือหน้ามันจะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคือสิวมันอาจจะยังไม่ได้แบบหายไปในทันทีหรอกแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนคือสิวเนี่ยมันก็จะค่อยๆหลุดไปทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดนั่นแหละแต่ว่าสิวใหม่ๆอ่ะมันไม่เกิดขึ้นมาใหม่ไงนึกออกปะมันก็เลยทำให้หน้าของเราอ่ะมันมีความใสขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอยากเริ่มต้นใช้สกินแคร์จริงๆนะครับแนะนำว่าให้เลือก foam ล้างหน้าดีๆสักตัวหนึ่งเลยนะครับแล้วทีนี้ถามว่าเรื่องของการเลือก foam ล้างหน้าดีๆเราต้องเลือกยังไงนะครับก็จะให้เป็นหลักการง่ายๆเนาะสามข้อนะครับก็คือ หนึ่ง foam ล้างหน้าอันนั้นอ่ะจะต้องไม่ทำให้เกิดเสียงเอียดอาร์ตบนผิวคือนึกออกปะเวลาที่เราล้างหน้าเนี่ย foam ล้างหน้าบางตัวเราจะมีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไม foam ล้างหน้าอันนี้มันสะอาดจังเลยวะอย่างนั้นอย่างนี้เพราะว่าแบบพอล้างไปปั๊บมันเกิดการแบบมีเสียงเอียดอาร์ตอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพออกใช่ปะซึ่งในการที่มีเสียงเอียดอาร์ตแบบนั้นน่ะจริงๆอ่ะมันไม่ดีเลยนะทุกคนเพราะว่า foam ล้างหน้าตัวนั้นเนี่ยเขาใส่สารที่ชื่อว่า เอส แอล เอส มาเยอะเกินไปสาร เอส แอล เอส คืออะไรเดี๋ยวขึ้นซับเอาไว้ให้เพราะเราก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมซึ่งสารตัวนี้แหละมันทำปฏิกิริยากับผิวของเราแบบนี้มันก็ทำให้ตัวเราเองอ่ะที่ใช้อ่ะรู้สึกว่าหน้าเราสะอาดขึ้นแต่จริงๆแล้วไอสารตัวนี้มันก่อให้เกิดความระคายเคืองและความระคายเคืองมันก็จะทำให้เกิดสิวขึ้นมาได้อีกนั่นเองเพราะฉะนั้นลองไปดู foam ล้างหน้าที่บ้านคุณดีๆก็แล้วกันว่ามันทำแบบนี้หรือเปล่านะครับอันนั้นคือข้อแรกข้อที่สองเนี่ยก็คือว่าพอล้างหน้าไปปั๊บเนี่ยควรที่จะทำให้หน้าของเราอ่ะไม่แห้งตึงเพราะว่าการแห้งตึงเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการที่ foam ล้างหน้าตัวนั้นอาจจะดูดน้ำจากผิวของคุณเยอะเกินไปก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาดความชุ่มชื้นนึกออกปะและพอผิวขาดความชุ่มชื้นปั๊บเนี่ยผิวของเราอ่ะมันจะผลิตไขมันนะครับน้ำมันเนี่ยมาทดแทนกลายเป็นว่าทีเนี้ยหน้าเรากลายเป็นคนหน้ามันไปโดยปริยายนึกออกปะมันก็ไม่ดีนะครับผมสิวมันก็จะขึ้นได้อีกนั่นเองและข้อที่สามนะครับก็คือว่าหลังจากล้างแล้วเนี่ยควรที่จะทำให้หน้าของเราอ่ะยังมีความชุ่มชื้นได้ดีอยู่เพราะว่าความชุ่มชื้นเนี่ยมันถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆของผิวเลยมันเป็นส่วนที่จะทำให้ skin barrier หรือว่ากำแพงผิวของเราเนี่ยมันยังแบบ protect เราได้ดีนั่นเองนะครับผมนี่เป็นหลักการง่ายๆในการเลือก foam ล้างหน้าที่ดีนะครับผมแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรจริงๆเนาะในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีมาแนะนำด้วยนะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่อยู่ข้างหลังของกันนี่เองนะครับคือนี่นี่คือ Devonte ทู ไนน์ ซิก Refresh Polishing Cleanser นะครับหรือว่าเป็น foam ล้างหน้าของ Devonte ทู ไนน์ ซิก นั่นเองตัวนี้เนี่ยขออนุญาตพูดถึงเรื่องของ packaging ก่อนก็แล้วกันคุณผู้ชมทางบ้านว่าไงบ้างครับ packaging อันนี้
Packaging ดูดีมาก
ใช่ปะ คือกัดอะตอนที่ได้มาตอนแรกรู้สึกแบบเออชอบมากอะเพราะว่ามันดูแพงอะอย่างแรกเลยมันดูแพงนึกออกใช่ไหม
ตอนแรกคิดว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
คิดว่าเป็นน้ำหอม
ใช่ปะเออคือแบบ packaging มันดูแบบมันดูดีมากอะทุกคนลองดูนะอ่าไม่โฟกัส <laughs> คือ packaging มันดูดีมากจริงๆคือเราใช้แล้วรู้สึกว่าเออมันทำให้เราดูดูแพงขึ้นดูหล่อขึ้นอะไรเงี้ยยิ่งเวลาที่แบบถ่ายรูปลง Instagram ลงแบบ story อวดเพื่อนอะไรเงี้ยมันยิ่งดูดีไงนึกออกปะเราก็ชอบในจุดนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของหัวปั๊มที่แบบกดผลิตภัณฑ์ออกมาเนี่ยเขาทำมาเป็นในลักษณะของหัวปั๊มแบบนี้นะครับจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าลองสังเกตกันดูดีๆเนาะ foam ล้างหน้าที่มันอยู่ในท้องตลาดส่วนใหญ่จะไม่ค่อยทำเป็นหัวปั๊มแต่แบรนด์เนี้ยเขาจงใจนะครับที่จะทำมาเป็นหัวปั๊มแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าเวลาที่ทำเป็นหัวปั๊มแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มันอยู่ข้างในขวดเนี่ยยังคงประสิทธิภาพแล้วก็คงความสะอาดได้จนกว่าเราเนี่ยจะใช้จนหมดขวดนั่นเองนึกออกปะเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีเนาะเหมือนแบบทางแบรนด์เขามีการแบบคิดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละนะครับแต่ก็นั่นแหละถ้าจะพูดถึงแค่แบบชมแค่ packaging อ่ะมันก็จะกระไรอยู่นะครับเพราะว่าเราซื้อมาเราไม่ได้เอา packaging มาถูหน้านะฮะเราต้องดูที่เนื้อในของเขาด้วยว่าเนื้อในของเขาเนี่ยมันดีจริง ๆ หรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้เอาจริงเขาเป็นแบรนด์ใหม่นะซึ่งตัวกัตเองเนี่ยเวลาที่กัตจะทดลองอะไรใหม่ๆเนี่ยกัตก็จะตั้งกฎเอาไว้ว่าฉันจะต้องทดลองสิ่งนี้เนี่ยให้ได้อย่างน้อยนะครับประมาณ เจ็ด วันเพื่อที่จะแบบเหมือนกับอยู่ในระยะที่มันสามารถหวังผลได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งตัวนี้ก็ได้ทดลองมาแล้วนะครับกัตรู้สึกว่าตัวนี้ผ่านมาตรฐานที่กัตได้วางเอาไว้ทั้งหมดเลยล้างแล้วผิวไม่เอียดอาร์ตสองก็คือยังให้ความชุ่มชื้นได้ดีอยู่และสามก็คือว่าไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนั่นเองนะครับแล้วทีนี้ถามว่าข้างในตัวนี้ส่วนผสมเขาอ่ะดีไหมก็จะบอกว่าก็ถือว่าดีมากๆอยู่เหมือนกันนะครับอย่างแรกเลยก็คือว่าเขาใส่ส่วนผสมของ bamboo charcoal แล้วก็สารสกัดจากใบชาเขียวออร์แกนิกนะครับสองตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการแบบดูดเอาสิ่งสกปรกออกจากผิวแล้วก็รวมถึงแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียที่มันไม่ดีเนี่ยออกจากผิวของเราได้นะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังใส่สารสกัดจากถั่วเหลืองนะครับแล้วก็ Centella Asiatica Extract นะครับหรือว่าสารสกัดจากใบบัวบกเข้ามาในนี้ด้วยซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของการแบบกระชับรูขุมขนของเรานะครับแล้วก็จะช่วยเหมือนกับเป็นการรักษาพวกแผลอักเสบเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่บนผิวของเราแต่ว่าตาเปล่าเราอาจจะมองไม่เห็นได้ด้วยนะครับอย่างเช่นอะไรอย่างเช่นเวลาที่เราโกนหนวดอย่างเงี้ยแล้วมันแบบอาจจะมีแผลเป็นแบบแผลสะกิดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่บนผิวของเราอยู่อย่างหรืออย่างเวลาที่เราแบบเกาหน้าโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยก็อาจจะเกิดเป็นแผลจากเล็บของเราได้ซึ่งไอ้แผลพวกเนี้ยเรามองข้ามมันไม่ได้นะเพราะว่าแผลพวกเนี้ยมันพอเวลาที่มันเกิดเป็นแผลปั๊บเนี่ยมันอาจจะมีอาการแบบติดเชื้อหรือว่าแบบมีแบคทีเรียมาโดนมันอะไรเงี้ยมันก็จะก่อให้เกิดเป็นสิวได้ในอนาคตนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้ยังไม่หมดนะครับในตัวนี้เนี่ยเขายังใส่สารสกัดจากโปรตีนไข่ขาวนะครับวิตามิน บี ห้า ที่เข้มข้นมากๆแล้วก็เบต้ากลูแคนด้วยซึ่งทั้งสองอย่างนี้เนี่ยครับจะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าของเราแล้วก็ป้องกันการสูญเสียน้ำใต้ผิวได้ด้วยนั่นเองนะฮะในส่วนของเนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ยทุกคนเดี๋ยวกัจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันแบบใกล้ๆชัดๆเนาะเนื้อผลิตภัณฑ์เขาจะเป็นในลักษณะของเจลนะครับสีดำๆแบบนี้ที่เป็นสีดำเพราะว่าในตัวนี้นั่นแหละที่กัดบอกไปว่ามันมีส่วนผสมของ bamboo charcoal ก็จะมีความเป็นแบบมีความ charcoal นิดนึงอะไรอย่างงี้ เวลาใช้เนี่ยนะครับเวลาปั๊มออกมาเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนนะเอ่อถูที่มือก่อนนิดนึงนะครับให้มันแบบว่าเหมือนกับเนื้อของเจลเนี่ยมันมีความแบบกระจายตัว แล้วก็มีฟองขึ้นมานิดนึงก่อนนะครับแล้วค่อยเอามาถูบนหน้าของเรา เอามานวดบนหน้าของเราเบาๆนะครับไม่ต้องรุนแรงนะครับเพราะว่าเขามี bamboo charcoal อยู่แล้ว มันก็จะช่วยดูดสิ่งสกปรกได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทำแรงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับปริมาณอยู่ที่ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับราคาอยู่ที่ขวดละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางแบรนด์เขาแอบฝากมาบอกว่ามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวการแปะรูปเอาไว้ให้ละกันเผื่อว่ามีใครสนใจเนาะโอเคครับทุกคนแล้วต่อมาก็เป็น step ที่ สอง กันเลยก็แล้วกันเนาะ step ที่ สอง แน่นอนว่าเราได้มีการพูดเกริ่นไปบ้างใน step ที่แล้วนะครับก็คือว่าเป็นในส่วนของกันแดดนั่นเองสำหรับนักสกินแคร์มือใหม่ นักใช้สกินแคร์มือใหม่ทุกคนนะครับจงจำเอาไว้ว่าสิ่งที่อันตรายต่อผิวหน้าของเรามากที่สุดบนโลกใบนี้เลยนะก็คือแสงแดดนั่นเองครับทุกคน เพราะว่าแสงแดดอ่ะมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นนักรบมือฉกาจเหรอ หรืออะไรสักอย่างคือมันเป็นสิ่งที่จะทำร้ายผิวเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับอันนี้พูดจริงๆนะเพราะว่าคืออย่างตัวกัสเองอ่ะมีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเคยแบบลองดื้ออ่ะลองดื้อแบบไม่ทาอะไรเลยอ่ะแบบไม่ทาสกินแคร์ไม่ทากันแดดแม้กระทั่ง foam ล้างหน้ายังไม่ใช้เลยอ่ะคือแบบพยายามล้างน้ำเปล่าเพราะว่ามันคือเรามักจะมีเพื่อนบางคนเนาะที่แบบมันบอกว่ามันไม่ได้ใช้อะไรเลยแต่น้ำมันใสมากอย่างเงี้ยซึ่งเราอ่ะก็มีเหมือนกันเป็นพี่นักแสดงท่านหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ใช้อะไรเลยเขาล้างน้ำเปล่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ว่าแบบหน้าเขาใสมากอ่ะเราก็เลยแบบว่าเอองั้นกูลองบ้างดีกว่าอย่างเงี้ยนึกออกปะเออก็เลยแบบลองลองทำดูอะไรเงี้ยลองไม่ใช้สกินแคร์ลองใช้น้ำเปล่าลองนั่นลองนี่ตามเขาอะไรเงี้ยปรากฏว่าหน้ากูพัง
หน้าใสเหมือนกันแต่ไสยศาสตร์เลย
ใส่ ใส่หัวไปอย่างเงี้ยนะฮะคือแบบไม่โอเคเลยอ่ะจริงๆมันไม่ได้แบบทำให้หน้าเราพังในทันทีทันใดแบบวันแรกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการที่ค่อยๆบ่อนทำลายผิวเราไปเรื่อยๆทุกคนมันจะแบบผิวเรามันจะเริ่มเปลี่ยนนึกออกปะจะค่อยๆแบบเสียไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดรู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่แบบมีคนทักว่าทำไมช่วงนี้หน้าดำจังหน้าคล้ำลงหรือเปล่าอย่างเงี้ยหรือว่าแล้วก็แบบมีคนทักว่าเออช่วงนี้แบบสิวขึ้นเยอะมากหน้าเริ่มดูโทรมหน้าเริ่มดูเหี่ยวดูนั่นดูนี่อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออบางทีฉันก็ไม่ควรจะไปทำตามใครทั้งหมดอะไรเงี้ยควรที่จะแบบหาวิธีหรือว่าหาแนวทางในการดูแลตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยนะครับผมนั่นแหละก็เลยเป็นที่มาของว่ากันแดดสำคัญมากที่สุดจริงๆอย่างบางคนอย่างเงี้ยอาจจะบอกว่าเออผมแบบทำงาน work from home ไม่ต้องทาก็ได้มั้งกันแดดเราอยากจะบอกว่าหยุดความคิดนั้นเอาไว้เดี๋ยวนี้เลยนะครับเพราะว่าอะไรแสงจากโทรศัพท์ของเราแสงจากไฟที่บ้านของเรานั่นก็อันตรายไม่แพ้กับแสงแดดเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนทากันแดดกันทุกๆวันจริงๆนะครับผมแต่ทีนี้ถามว่าพูดถึงเรื่องของกันแดดเราก็ต้องมีวิธีการเลือกกันแดดถูกปะก็จะให้หลักการง่ายๆในการเลือกกันแดดสำหรับทุกๆคนนะครับผมอย่างแรกเลยกันแดดอันนั้นเนี่ยจะต้องไม่อุดตันผิวเราคำว่าอุดตันเนี่ยคือกันแดดบางตัวด้วยความที่ว่ามันเป็นครีมมันเป็นครีมที่มันเนื้อหนักใช่ป่ะพอเวลาที่ทาไปปั๊บเนี่ยมันอาจจะไปแบบอุดตันในรูขุมขนเราแล้วพอมันอุดตันปั๊บเราล้างหน้าไม่สะอาดเห็นปะมันก็ย้อนกลับไปเรื่องของการล้างหน้าอีกอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดเป็นสิวขึ้นมาได้ นะครับผมแล้วก็ข้อที่สองนะครับคือว่าควรที่จะเลือกพวกแบบสัญลักษณ์บวกแล้วก็ค่า spf ค่า พี เอ อะไรพวกนี้ให้มันสูงสูงเข้าไว้จะดีที่สุดเพราะว่าพวกค่า spf กับ พี เอ เนี่ยมันเป็นการเหมือนกับบ่งบอกกันเนาะว่าเขาสามารถที่จะกันแดดได้มีประสิทธิภาพมากแค่ไหนสูงแค่ไหนยาวนานแค่ไหนมันก็ make sense อะคือยิ่งเยอะก็คือยิ่งได้นานยิ่งมีประสิทธิภาพนั่นเองเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้เลือกอันที่มันสูงสูงเข้าไว้นะครับผมข้อที่สามนะครับก็คือว่าเราไม่ควรที่จะเลือกกันแดดที่ใช้แล้วทำให้หน้าเรามันยิ่งกว่าเดิมมันจะมีนะกันแดดบางตัวที่แบบโอ้โหเขาใส่เหมือนกับน้ำมันอะไรพวกนี้มาเยอะมากอะ่ะพอใช้ไปใช้มาอย่างเงี้ยระหว่างวันโอ้โหหน้าแบบมันเยิ้มหนักกว่าเดิมอะไรเงี้ยไม่ควรนะครับแล้วก็ข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับก็คือว่าในกันแดดเนี่ยควรที่จะมีสารบำรุงด้วยเพราะกัสแบบรู้สึกว่าเฮ้ยในเมื่อเราจะใช้อะไรทั้งทีอะเราก็ควรที่จะแบบใช้อะไรที่มันบำรุงหน้าเราไปด้วยในตัวนี่ออกปะไม่ควรที่จะแบบว่าใช้แค่กันแดดแล้วก็กันแดดอย่างเดียวอะไรเงี้ยเออไหนๆจะทาทั้งทีก็แบบอย่าให้มันเสียโอกาสควรที่จะแบบบำรุงไปในตัวด้วยอะไรด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของกันแดดก็มีมาแนะนำทุกคนสำหรับว่าใครที่แบบไม่รู้จะซื้ออะไรจริงๆนะครับอยากให้กันแนะนำอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันซึ่งก็คือในส่วนของตัวนี้เลยนั่นเองนะครับนี่คือ Devonte สองเก้าหก Daily Defense Day Cream spf ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะฮะ Lamini Complex นั่นเองอ่า packaging เขาจะเป็นคล้ายๆกับตัว foam ล้างหน้าเลยก็คือตัวเนี้ยคล้ายกันมากนึกออกปะแต่มันเหมือนกับแบบว่าย่อขนาดลงมานิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยปริมาณเขาอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับแต่ว่าเขาเป็นครีมเนี่ยไม่ใช่เจลไม่ใช่ foam อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ สามสิบมิลลิลิตร ก็ถือว่าใช้ได้นานอยู่พอสมควรนะฮะในส่วนของตัวกันแดดตัวนี้ครับทุกคนเขาก็สามารถที่จะกันแดดได้ยาวนานเพราะว่ามี spf ห้าสิบ นะครับแล้วก็ พี เอ สามบวกเลยแต่จริงๆอ่ะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ Devonte สองเก้าหก คืออะไรมันเป็นแบรนด์มาจากไหนหรืออะไรยังไงเป็นแบรนด์ใหม่หรือเปล่าใช่แล้วครับแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่นะครับผมทุกคนแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้กำลังมาแรงมากเห็นว่าแบบมีพี่ๆ beauty blogger แล้วก็พี่ๆที่ไม่ใช่บล็อกเกอร์เนี่ยเขาก็ใช้กันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับในตอนนี้คือว่าแบรนด์เนี้ยครับเท่าที่กัสได้ทำการศึกษาแบรนด์เขามาอะไรเงี้ยเนาะก็เห็นว่าจริงๆแล้วแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ตั้งใจนะครับทำสกินแคร์ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับผู้ชายยุคใหม่โดยเฉพาะเลยซึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีนะที่มีแบรนด์สกินแคร์เพื่อผู้ชายขึ้นมาบนประเทศนี้อ่ะนึกออกปะเพราะว่าจริงๆต่างประเทศอ่ะอย่างตอนเราไปเกาหลีอะเนาะมันมีแบบเยอะมากอ่ะที่แบบทำมาเพื่อผู้ชายอะไรเงี้ยแต่พอมองกลับมาที่ประเทศเราปั๊บโอ้โหมันไม่มีเลยอ่ะนึกออกปะเพราะว่าคือที่บอกว่ามันดีเนี่ยเป็นเพราะว่าจริงๆแล้วผิวของผู้ชายเนี่ยมันมีความแตกต่างจากผู้หญิงถามว่าผู้ชายใช้สกินแคร์ทั่วไปได้ไหมได้นะครับเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยบางคนมันอาจจะใช้แล้วมันอาจจะไม่เห็นผลเพราะว่าผิวของผู้ชายเนี่ยมันมีความในเรื่องของแบบการผลัดเซลล์ผิวที่ช้ากว่าของผู้หญิงทั้งในเรื่องของฮอร์โมนทั้งในเรื่องของ ดี เอ็น เอ โครงสร้างผิวอะไรต่างๆนานามันก็มีความแตกต่างกันนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้อยากให้เลือกใช้สกินแคร์ที่เหมาะกับผู้ชายโดยเฉพาะนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้ในตัวของ Devonte เนี่ยแบรนด์เขาเนี่ยเท่าที่กัสได้ทำการศึกษามาเนาะเขาบอกว่าเขาคิดค้นผลิตภัณฑ์ต่างๆนานาเนี่ยขึ้นมานะครับภายใต้หลักของ Future Biotechnology หลายๆคนอาจจะงงว่าคืออะไร Biotechnology คืออะไรเพราะว่าคนหลังกล้องก็งงใช่ไหมครับ ตอนนี้คือทำหน้างงๆอยู่แล้วอะไรคือ biotechnology อะไรคืออะไรคืออะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกอธิบายแบบสั้นๆ ง่ายๆ ก็คือว่าเขาเนี่ยได้มีการทำการศึกษาแล้วก็วิจัยเทคโนโลยีทางชีวภาพมาก่อน เทคโนโลยีชีวภาพขออนุญาตขยายความเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง มันก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ ดี เอ็น เอ โครงสร้างผิว เกี่ยวกับเซลล์ เกี่ยวกับเรื่องของ biotic ต่างๆ นานาเนี่ยออกปะซึ่งพวกนี้มันค่อนข้างมีความซับซ้อน และต้องใช้เวลาในการศึกษาแล้วก็วิจัยพอสมควร แต่ว่าแบรนด์นี้เขาตั้งใจทำขึ้นมาโดยภายใต้แบบหลักคิดแบบนี้ แล้วก็ต้องมีการค้นคว้าวิจัยก่อนทุกครั้งอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบรนด์นี้มันน่าสนใจพอสมควรเลยนะ เอาจริงๆเออนั่นแหละขออนุญาตย้อนกลับมาที่ตัวกันแดดตัวนี้นิดนึงก็แล้วกันนะครับคือกันแดดตัวนี้เนี่ยการใช้แล้วรู้สึกว่าเขาก็ผ่านมาตรฐานที่การวางเอาไว้เหมือนกันนะครับคือว่าใช้แล้วรู้สึกว่าหน้าไม่มันนะครับแล้วก็ใช้แล้วเนี่ยมันไม่อุดตันรูขุมขนของเราด้วยนะครับเพราะว่าปกติการเป็นคนที่แบบเกิดการอุดตันบนผิวง่ายมากอะถ้าเกิดว่าแต่งหน้าแบบเช้าเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยกลางคืนล้างหน้าออกมาเช็ดหน้าออกมา เห็นแล้วว่ามีมันมีแบบสิวอุดตันโผล่ขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีเลยสบายใจได้นะครับแล้วก็ packaging เนี่ยเขาก็ยังคงรูปร่างหน้าตานะครับคล้ายๆกับตัว cleanser ใช่ไหมแล้วก็ในส่วนของหัวปั๊มเนี่ยเขาก็เป็นหัวปั๊มแบบนี้เหมือนกันอย่างที่บอกไปว่าเป็นเอกลักษณ์ของเขาเนาะในส่วนของส่วนผสมของเขาเนี่ยกัดว่าเขาก็สามารถที่จะใส่เข้ามาแก้ปัญหาได้ตรงจุดดีนะทุกคน อย่างเช่น Lamini Complex นะครับไม่รู้ว่าการอ่านถูกหรือเปล่านะแต่ว่าตัวนี้นะครับเขาจะเข้ามาช่วยยับยั้งเอนไซม์ตัวหนึ่งที่จะทำให้หน้าของเราเนี่ยมีความแบบพูดง่ายๆก็คือแก่ก่อนวัยนั่นเองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการแบบทำให้ผิวของเราเนี่ยเหมือนกับดูย้อนวัยดูแบบเด็กลงดูแบบกระชับมากขึ้นอะไรอย่างนี้
มันอ่านว่าลามินิน
ลามินินเหรอเออใช่ลามินีคืออะไร
ลามินินคอมเพล็กซ์
ตัด เออขออภัยด้วยนะครับทุกคนมันคือลามินินจริงๆลามินินใช่ใช่ใช่หรือว่ามันอ่านว่าลาไมนิน
ใช่ไหม ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวถามทางแบรนด์มาให้แล้วก็ขึ้นเป็นภาษาไทยอีกทีนึงข้างล่างนะฮะทุกคนขออภัยด้วยจริงๆนะครับ <laughs> แล้วก็ตัวลามินินเนี่ยนะครับเขายังเข้ามาช่วยกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนเส้นใยอิลาสตินนะครับแล้วก็ไกลโคซามิโนไกลแคนในชั้นผิวแท้ของเราได้อีกด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ผิวเราแบบดูเด็กลงดูอ่อนวัยมากขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองนะฮะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่านอกจากนี้เนี่ยเขายังมีไบโอแซคคาราย จี ยู เอ็ม โฟร์ นะครับซึ่งตัวนี้มันจะเป็นสารโพลิเมอร์จากธรรมชาตินะครับซึ่งพอเวลาที่ทาไปปั๊บเนี่ยเขาจะเหมือนกับเป็นฟิล์มบางๆในการแบบเคลือบผิวของเรานะครับซึ่งตรงนี้จะช่วยในเรื่องของการป้องกันฝุ่นจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ยังไม่หมดอีกนะครับทุกคนคือเยอะมากจริงๆและแต่ละสารคือมันแบบดีๆทั้งนั้นเลยนะครับอีกตัวหนึ่งที่อยากจะเอามาบอกกันก็คือเรื่องของตัว Geno White นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น Advanced Whitening Peptide นะครับคือเขาเนี่ยจะเข้าไปช่วยยับยั้งเอนไซม์ Tyrosinase นะครับซึ่งเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยมันจะมากระตุ้นทำให้เม็ดสีเมลานินเนี่ยผลิตเยอะขึ้นแล้วก็ไปรวมตัวกันเยอะขึ้นพอมันไปรวมตัวกันเยอะขึ้นปั๊บแน่นอนว่าผิวของเราจะดูคล้ำลงแล้วก็จะทำให้เกิดแบบจุดด่างดำต่างๆนั่นเองแต่ว่าตัว Geno White ตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะไปช่วยยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้เพราะฉะนั้นผิวของเราเนี่ยมันก็จะมีสีผิวที่สม่ำเสมอกันมากขึ้นกระจ่างใสมากขึ้นดูสว่างมากขึ้นนั่นเองนะครับผมถามว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะครับราคาเขาอยู่ที่ หนึ่ง พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็แน่นอนว่าทางแบรนด์เขาก็ฝากบอกมาอีกเหมือนกันว่ามีโปรโมชั่นอยู่เดี๋ยวกัสขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับโปรโมชั่นเขาน่าสนใจมากจริงๆก็ลองไปศึกษาแล้วก็ดูกันได้นะครับโอเคแล้วก็ในส่วนของ step สุดท้ายนะครับเมื่อกี้นี้เนี่ยเราทากันแดดเป็น day cream แล้วใช่ปะทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาบำรุงในตอนกลางคืนกันบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการแบบบำรุงตอนกลางคืนเนาะเพราะว่าบางคนก็แบบเออเดี๋ยวก็นอนแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับเราควรให้ความสำคัญกับเขามากๆเลยเพราะว่าเวลากลางคืนเนี่ยมันคือช่วงเวลาของการพักผ่อนไงแล้วก็ช่วงกลางคืนเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเราไม่ต้องไปเจอกับมลภาวะข้างนอกอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราบำรุงไปในผิวอะมันก็ค่อนข้างที่จะมีโอกาสในการแบบบำรุงผิวของเราได้ดีมากกว่าตอนกลางวันด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอยากแนะนำให้มือใหม่ทุกคนเนี่ยมี night cream เป็นของตัวเองนะครับแต่โดยปกติแล้วตัวกัสเองเนี่ยจะทา night cream เยอะมากๆนะครับหลาย step หลายขั้นตอนมากจะมีแบบตั้งแต่โทนเนอร์มีเซรั่มมีมอยเจอไรเซอร์มีครีมนั่นนี่นู่นเยอะแยะมากมายนะครับแต่อันเนี้ยเอาเบื้องต้นก่อนสำหรับคนที่เป็นมือใหม่จริงๆอย่างน้อยๆเนี่ยควรที่จะมีแบบ night cream สักกระปุกหนึ่งอ่ะก็ยังดีนึกออกปะเออยังไม่ต้องแบบเยอะแยะมากมายเซรั่มเซรั่มน้ำตรงน้ำตบอาจจะยังไม่ต้องใช้เอาแค่ night cream ให้ได้ก่อนนะแล้วพอแบบเริ่มทาเริ่มชินกับการทาครีมมากขึ้นแล้วเริ่มรู้สึกว่าการทาครีมไม่ใช่ปัญหาแล้วค่อยเพิ่มแต่ละขั้นตอนไปก็ได้นะครับผมแต่ว่าสำหรับ night cream ตัวนั้นที่คุณจะเลือกมาจริงๆเนี่ยควรที่จะเลือกตอบโจทย์กับปัญหาของคุณที่เป็นอยู่ในช่วงนั้นจริงๆอย่างบางคนอาจจะเป็นสิวอยู่ก็อาจจะหาแบบครีมที่มันรักษาสิวโดยเฉพาะอะไรเงี้ยหรือว่าบางคนอาจจะแบบหน้าขาดความชุ่มชื้นเป็นคนผิวแห้งมากอาจจะหาเป็นมอยเจอไรเซอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมแต่สำหรับในคลิปนี้แกก็มีมาแนะนำเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นของ Devonte ทู ไนน์ ซิก เช่นเดียวกันนะครับก็อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับว่าอันนี้เนี่ยจะมาเป็นในส่วนของกระปุกบ้างแล้วเนาะแต่กันว่าพอเวลาที่เขาทำมาเป็นกระปุกเนี่ยมันก็ยังคงดูดีอยู่ใช่ไหมครับคุณผู้ชมทางบ้าน
เหมือนแบบสินค้า counter brand หรูๆเลยอะ
ใช่ปะเออเนาะเนาะคือเขาทำออกมาได้ดีนะกัดว่านะแล้วก็ในส่วนของอันนี้เนี่ยเปิดขึ้นมาเขาก็ยังคงทำเป็นหัวปั๊มอยู่นะเออไม่ใช่แบบเป็นกระปุกแล้วจะต้องเป็นแบบกวักหรือตักอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าอย่างที่กัดบอกไปว่าเขาพยายามจะทำมาให้มันเป็นแบบหัวปั๊มทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวเนี้ยกัดว่าเนื้อครีมเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีมันจะเป็นในลักษณะของเจลเจลนิดนึงมันมันไม่ได้เป็นครีมขนาดนั้นอย่างเงี้ยมันทาไปปั๊บเนี่ยมันก็จะมีความแบบเป็นเจลแล้วซึมเข้าสู่ผิวของเราไปไม่ได้หนักผิวไม่ได้หนักหน้ากันว่าผู้ชายหลายๆคนน่าจะชอบอ๋อใช่เมื่อกี้พูดถึงว่าเราจะใช้ตัวนี้เราเราจะแนะนำตัวนี้ใช่ป่ะแต่ว่าเรายังไม่ได้พูดชื่อเขาเลยตัวนี้นะครับคือ Devonte ทู ไนน์ ซิก Deep Recovery Night Cream Laminin Complex นั่นเองนะฮะตัวนี้เราชอบนะครับตรงที่ว่าพอเวลาทาไปปั๊บเนี่ยตื่นมาปั๊บอะหน้ามันจะดูมีความแบบฟูขึ้นมานิดนึงคือหน้ามันจะเหมือนกับมันอิ่มน้ำอะต่อให้เรานอนน้อยนะอย่างแบบเมื่อคืนอย่างเงี้ยกันนอนเกือบตีห้าแต่ว่าทาตัวนี้ไปปั๊บอะเออตื่นมาตอนเที่ยงอะก็ยังรู้สึกว่าหน้าเราไม่ได้ดูโทรมอะนึกออกปะหน้ามันยังดูแบบมีความชุ่มชื้นยังดูมีความแบบดูมีความเป็นผิวของคนปกติอะนึกออกปะอย่างบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทาครีมอะไรเนี่ยหน้าเราจะดูโทรมมากหน้าเราจะดูผิวแห้งผิวขาดน้ำมากแต่พอทาตัวนี้ไปเมื่อคืนปั๊บอะรู้สึกว่าเออหน้ามันยังแบบยังยังโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รู้สึกว่าประทับใจในตัวนี้มากๆนะครับจริงๆเนี่ยก็มีเหตุผลเหมือนกันนะที่เขาแบบทำให้ผิวของกัสเนี่ยแบบมีความ ฉ่ำมีความแบบอิ่มน้ำมีความฟูได้มากขนาดนั้นนะครับเพราะว่าส่วนผสมข้างในของเขาเนี่ยใส่มาค่อนข้างเยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยทีเดียวซึ่งในเรื่องของการแบบเติมความชุ่มชื้นเนี่ยนะครับเป็นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดจาก eggshell membrane นะครับผมแต่ว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยเขายังช่วยเติมคอลลาเจนให้กับผิวของเราช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความอิ่มมีความฟูมากขึ้นจากสารสกัดจากเมือกปลาดาวอีกด้วยนะฮะแล้วก็ยังช่วยลดเลือนริ้วรอยต่างๆช่วยให้ผิวเรียบตึงนะครับไม่หย่อนคล้อยพร้อมทั้งกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเส้นใยอิลาสตินนะครับแล้วก็ hyaluronic acid จากผิวชั้นในด้วย laminin complex นะครับซึ่งเป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ในกันแดดด้วยนั่นเองแล้วก็ยังมีจีโนไวท์ที่เราได้พูดไปแล้วอีกต่างหากนะครับคือเอาจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีแค่นี้นะยังมีแบบอีกเยอะแยะมากมายเลยส่วนผสมที่แบบดีๆเด่นๆของเขานะฮะแต่ว่าเราก็คงจะเอามาพูดในคลิปนี้ได้ไม่หมดเพราะว่าถ้าเราเอามาพูดทั้งหมดมาอธิบายทั้งหมดเราจะต้องจบคลิปนี้ตอนเวลาหนึ่งชั่วโมงแน่นอนนะครับผมแต่ว่าเราไม่อยากให้คลิปมันยาวไปมากกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้นก็เอามาฝากเอาไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับตัวนี้เนี่ยครับปริมาณอยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเช่นเดียวกันกับตัวกันแดดเลยนะครับแต่ว่าเขาก็มีโปรโมชั่นอยู่เหมือนกันนะครับทั้งซื้อตัวเดียวเนี่ยก็มีการลดราคาเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นแบบแพ็คคู่หรือว่าซื้อทั้งสามตัวเนี่ยเขาก็มีการลดลงไปอีกเหมือนกันเออก็ลองดูกันได้ตามรูปที่กัดขึ้นเอาไว้ให้ตรงนี้เลยละกันนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้นะครับสามารถสั่งซื้อสินค้าของทาง Devonte ทูไนซิก นะครับได้ผ่านทางเว็บไซต์ของเขาเองนะครับหรือว่าจะเป็นใน Shopee Lazada เจ ดี Central นะครับหรือว่าจะเป็น We Love Shopping ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเขาเนี่ยมีการจัดส่งฟรีจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะครับใครอยากได้ให้รีบไปจัดกันมาเลยนะฮะอ่ะโอเคครับทุกคนวิธีการเริ่มต้นดูแลตัวเองง่ายๆนะครับในสาม step ก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้นะครับแน่นอนทวนกันอีกนิดนึงก็แล้วกันคือมีอะไรบ้างครับอันแรก
foam ล้างหน้า
การล้างหน้าให้สะอาดอันที่สอง
การทาครีมกันแดด
ใช่ครับการทาครีมกันแดดและก็อันที่สามอันสุดท้าย
การบำรุงผิวก่อนนอน
ถูกต้องครับก่อนนอนเราก็ต้องมีการบำรุงกันนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง bus go bogus เอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอยากให้กัสทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เส้นใยอิลาสตินแล้วก็ hyaluronic acid จากชั้นผิวในจาก จากผิวชั้นในนะครับด้วย Laminin Complex อีกด้วยนะครับผมซึ่งตัวรามินิเฮ้ยรามินิอะไรอิ่มฟูมากขึ้นจากสารสกัดจากเหมือกปลาดาวได้ด้วยจากเหมือกเมือกเหรอเออเมือกคืออะไรวะ
เมือก เมือก เมือกคืออะไร
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง